แต่ว่า
เติมน้ำนะคะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเติมน้ำนะคะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับ
ใช่ตอนนั้นบอกแล้วไงว่ามันมีอย่างนั้นขอเติมน้ำหน่อยนะคะ
โอ้
นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ
พี่
หน่อยไหมคะ
พอแล้ว
อ่ะโอเคค่ะ เติมน้ำให้ค่ะ ขอโทษค่ะ
พี่มาเช็ดโต๊ะหน่อยได้ไหมอ่ะ
น้ำหมดหรือยังคะ
พี่เพิ่งมันหมด
เออขออนุญาตนะคะเติมน้ำ
อุงเกอุงอุงอุงเกอุงเก
โอ้ยรำคาญ เงียบเงียบๆดิหุบปากดิมึง โอ้ย โอ้ยรำคาญ
Y มาบวก X
หยุดได้แล้ว
อุงเกอุงเก
มึงจะหุบปากไหม เป็นอะไรอ่ะมึงหาเป็นอะไรลิ้นอ่ะเป็นอะไรลิ้นลิ้นกูตบมึงเลยเดี๋ยวนะอยู่นี่กูเห็นอีกเนาะถ้ากูเห็นกูจะดึงลิ้นแล้วกูตีมึงงี้เลยเฮ้ยทำดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับหนูขอบคุณค่ะค่ะ
ต้องฟังไม่ได้ตั้งใจ sorry เพียงชวนผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดีใจมันเต้นดังเลยเป็นชื่อ eyes on me เอาแบงค์พันให้ผมไม่จ่ายพอดีกลัวจะผ่านไปมันคนที่เคย
For you. Your fingers all up here. แค่ขอให้เธอได้ knew it. I got you. I'll take care of you, period. Take that bye. แค่ขอให้เธอได้ knew it. Boss is in the building. The boss is in the building. แค่ขอให้เธอได้ knew it. I got you. I'll take care of you, period. Take that bye. แค่ขอให้เธอได้ knew it. Boss is in the building. The boss is in the building. Bring it on. Bring it on.
โอ้ย มึงจะมาจับอะไรกันนะกันนะ
ขอโทษค่ะ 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 ขอโทษค่ะ
โอ้ย มึงไม่ได้รังแกเลยไป
ขอโทษค่ะ
นักเรียนตั้งใจสอบนะคะ อย่าให้เห็นว่าลอกกันนะ ไม่เล่นไม่กินขนมนะคะ มันตอบว่าอะไรวะ มึงจะมาลอกกูทำไม
อะไรไม่ได้ลอกมึง
อะไรกัน โอ้ยคิดไม่ออกอะ
อะไรวะจำไม่ได้อะที่เขียนไว้ตอนนั้นอะ
I'm Tung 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 Sahur, and I love ballerina cappuccino.
นักเรียน ทำไมไม่สอบ แอบลอกกันใช่ไหมฮะอย่านะ อย่าคิดว่าครูไม่รู้นะ
หยุดนะ แดกเข้าไป กูไม่อยากกินข้าวอะแดก อย่ามันเรื่องมากนะ อ้าปาก
อ้าปาก
แดกเลยแดก
แดกเข้าไป
เงียบนะ จะกินข้าวไหมคะ ไม่ แดกด้วยแดก เออ แดกเข้าไป เป็นไงบ้างมึงช่วงนี้
ก็ดี ฮะ อะไร ฮะ
มึง
ฮะ
โอ้ย
อะไร
โถโถโถ
มึงเป็นอะไร
โถโถ
ฮะ มึงเล่ามา อะไร มึงเล่ามา เล่ามาเลย มึงเล่ามา
เล่าอะไร
มึงเล่ามา มึงเล่ามา เล่ามาเลย เล่ามาเลย
โอ้ย
เล่ามา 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 เล่ามา
ไม่มีอะไร
เล่ามาสิ
โอ้ย กูไม่ได้เป็นอะไร กูไม่ได้มีอะไรเลย กูโอเค
กูโอเค
อุ้ยหนูน่ารักจังเลย นี่น้องนะ นี่ นี่ เพลงนี้ดีมาก เต้นสิ เต้น เต้น เต้นสิ นี่ลิซ่าคนไทย เพลงนี้ดีไหม ดีเนาะ เพลงนี้ดีมากเลย เพลงแนว EDM ฮิปฮอปแบบป๊อปป๊อปอะไรอย่างเงี้ย
มึงจะไปไหนอะ เอ้ย มึงจะไปเมทกาล่าเหรอ ถ้ามึงจะไปงานใหญ่ขนาดนี้ทำไมมึงไม่ชวนกูล่ะคะ ทำไมไม่ชวนกูไปด้วยล่ะ ยังไงกูก็อยากไปด้วยอะ อะไรไม่ชวนกูไปด้วย มึงก็บอกไปสิว่ามึงกินข้าวแล้วอะ มึงพิมพ์ไปเลยว่ามึงกินกะเพรา อันนี้เราเรียนวิทยาศาสตร์ บอกไปเลยว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ เราเรียนวิทยาศาสตร์ เขียนไปเลย พิมพ์ไปเลยว่าเรียนวิทยาศาสตร์อยู่ อีนี่ใครวะ
มึงใครคะ กูแม่มันค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษ อาริกาโตโกไซมัส
ที่ถูกใจใหญ่ ขอโทษค่ะ
คือวันนั้นกูไปตลาดใช่ปะ แล้วคือกูก็ดู
ไอ้โง่
ไอ้โง่
ไอ้โง่ ไอ้หน้าโง่ พูดต่อเลยมึงพูด
อ๋อ กูไปตลาดใช่ แล้วกูก็เดินไปดูที่ร้านหน้าปากซอยใช่ไหม แล้วมันก็มีพวกคนที่แบบเขาอะเดินมาแล้วก็
ฮะ มึงมาไหม
มาไหมล่ะ อีโง่นี่ และอีปากดำ
ต่อเลยมึงพูดมา
มึงมีเรื่องอะไรปะวะ เออ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรมึง มองอะไร
มึง ในนี้ก็ไม่ได้มีนะ แต่ว่า
ฮะ มันไม่ใช่ของหนูค่ะ
ทำไมไม่ล้างจานล่ะฮะ
ก็บอกว่ามันไม่ใช่ของหนูค่ะ
ตอแหล ไม่ใช่ของมึงแล้ว เฮ้ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะ
ของหนู
ไปล้างจานสินะ เด็กโง่
เออ ต่อเลย พูดต่อเลย พูดเลยนะเมื่อกี้ มึงดูสิ คือวิวตรงตึกโรงแรม
เฮ้ย กู สวยจริง
นี่ดูดิ มึงสวยเนอะ
สวยอะ อันนี้วิวบนดาดฟ้าใช่ปะ
สวัสดีมึง สวย
เฮ้ยมึง โอ๊ย มึงตกตึก มึงดู
โอ้ มึง เออ มึงวางสายก่อน เอ้ย วางสายก่อน เอ้ย
อยากกินข้าวต้มปลาหวาน ไม่มีที่ไหนให้กิน อยากกินข้าวต้มปลาหวาน ที่ไหนมีขายบอกหน่อย อยากลองชิมข้าวต้มปลาหวาน รสชาตินั้นแสนอร่อย นี่มีไหมข้าวต้มปลาหวาน ใส่พริกใส่เกลือนิดหน่อย โอ้ปลาหวาน ปลาหวาน โอ้ปลาหวาน ปลาหวาน
ผมชอบลูกสาวแม่ครับ ถ้าแม่รับสมัครลูกเขย น้องเขาสวยเหมือนคุณแม่เลย ขอเรียกแม่ยายได้ไหมครับ ว่ากันว่าดูนางให้
มึงมาเรียกกูยายอะไร กูไม่ใช่ยายมึง หน้ากูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มึงก็อีกคน มึงก็อีกคน มาบ้าผู้ชายนะมึง แหม ผู้ชายมาขอถ้าเป็นสดีสดีก็เลย เข้าบ้านไป อยู่นั่งอยู่นี่
สวัสดีค่ะ อีเด็กคนนี้เป็นจิตรกร อีนี่มันเป็นจิตรกร คนนี้เป็นคนที่วาดรูปเก่งมากนะคะ วันนี้มันจะมาโชว์ศิลปะให้พวกคุณดู ฉะนั้นให้เกียรติผลงานลูกของดิฉันด้วยนะคะ <laughs> คอมเมนต์ดีๆ นะ
ไป เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับอันนี้เป็นไก่ครับไก่ อันนี้เป็นยีราฟ
ปรบมือสิคะ
อันนี้เป็นนก
นกบิน
นก
นกบินไปไหนแล้วไงไปทำไมนกบิน
อันนี้เป็นผลไม้ที่แม่ชอบทาน ผลไม้ที่แม่ชอบกินบ่อยๆครับ
คืออะไร
อ๋อกล้วยอ๋อกล้วย กล้วย
อ๋อใช่ใช่
เน่า อันนี้เป็นความรักที่แม่ให้ผมครับอันนี้ นี่
<laughs> I love you, I love you, my son. ปรบมือสิคะปรบมือเลย
อ่ะปะพอแล้วพอแล้วไปเข้านอนมึงอะไปนอนปะลูกปะปะเร็ว
เร็วๆบ๊ายบายค่ะไปเจอกันใหม่นะ
จะไปดูคอมเมนต์พวกมึงนะ